ครับผมกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนแรกนะครับผมเนาะกะบางบ่ายกับฝนตกมาพี่น้องบางบ่ายสามครับผมเนาะ มื้อนี้บ่าวเบลกะเลย มาใส่ร้านคือเก่าแล้วครับผมกะเอาเหยื่อมาเพิ่มเติมครับผม เหยื่อมื้อนี้ก็เป็นเหยื่อหอยผสมไข่ครับผมเนาะกะมี พี่เพิ่นแนะนำมาครับเป็นของพี่ สมัยศึกแม่นบ่ครับน่าจะสมัยศึกครับผมเนาะแนะนำมาว่าเหยื่อบักหอยครับผม อ่าผสมไข่ไก่ครับผมผมก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งบ่ฮู้ว่าต้องหมักบ่เด้อพี่น้องผมก็ ทุบเสร็จแล้วผมก็เอาไข่ผสมผสมมาลองเบิ่งครับผมว่ามื้อนี้สิสิจวดบ่ครับผมเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกน้ำขึ้นมาครับผม ก็สิใส่เหยื่อบักหอยเบิ่งมื้อนี้ครับผมว่าสิเข้าดีบ่ หม่องใส่กับหม่องเก่าล่ะพี่น้อง น้ำขึ้นๆจังซี่ล่ะครับผม บักหอยก็เป็นพวกหอยโข่งครับผมเฮาทุบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อน ให้มันเข้ากัน ถุงมันหัวบ่พี่ตาม สิบ่ใส่หลายปานใดครับผมเนาะใส่ประมาณเอา เลย สามสี่หัวพี่น้องยัดเข้าไปโลด สี่หัวห้าหัว นี่เขาหลายอยู่ดอก พออยู่ครับผม ใส่ไปเลยครับ เบิ่งงาก่อนที่เขาออกทางไหน โอเค เหยื่อหอยครับผมนี่มาลองเบิ่งว่า สิจวดบ่ฝนตกจังซี่มันก็ ตรงเนี้ยใส่เดือนครับผมสิเข้าดีแต่วันนี้ก็ขอลองเป็นลองเนื้อเหยื่อหอยครับผมนะ เหยื่อหอยกับจวดคือกันล่ะพี่น้อง มาลองเบิ่งว่าหอยก็ใส่เดือนครับผมนะช่วงน้ำขึ้นจังซี่น่ะอันใดสิเข้าดีกว่ากันครับผม อันนี้จากพี่เพิ่นแนะนำมาด้วยครับ หอยผสมไข่ ผมก็เลยเอามาต่อยอดครับผม เอามา ลองเบิ่ง นะฮะมันเข้าดีก็เพิ่นมาก็สิได้เอาเหยื่อหอยครับผม เหยื่อใส่เดือนก็ ฝนตกพี่น้องเลยบ่ได้เข้าไปก้นมื้อนี้ นี่เลยมาเล่นเหยื่อหอยก่อน นี่เดี๋ยวสิจวดก็กัน เรียบร้อย โอเคพี่น้องไปใส่บังลันกันครับผม ครับผมนี่ก็น้ำขึ้นมาหลายเติบนะครับผมเนาะใส่บังลันเขา ง่ายๆพี่น้องวิเคราะห์เอาครับผมเนาะ ก็บ่ต้องไปหมุนหกหลายหรอกครับ กะว่า น้ำขึ้นสิมันอาจจะขึ้นมาเบิดแล้วครับผม ใส่เฮากะ เนี่ยครับแบกง่ายๆพี่น้อง ใส่บ่ต้องใส่สั้นไปจังซี่เด้อครับ บ่ต้องใส่ว่าไปสี่ห้าองศาใส่จักสิบห้าองศาก็ได้ผมสิบห้าถึงสามสิบองศาก็ได้ครับ ใส่ลันเฮา เพราะว่าน้ำน้ำเฮาขึ้นเลย แล้วหาฝนตกมายามคืนอีกก็ อาจสิท่วมครับผมเดี๋ยวต้องหา แนวหนุนให้มันลอยจักหน่อยครับผมอย่าให้ก้นหม้องนี้เขาจมน้ำ ขันก้นเขาจมน้ำขันมันเข่ามันสิตายครับผมเนาะเขาหันใจบ่ได้ แล้วเราก็ต้องเบิ่ง ทางเขาเขาครับผม มีขี้ตมมีหยังกันบ่เปิดช่องๆจักหน่อยครับผมเนาะ เพื่อ สิได้เข้าดีๆครับผม การนี่วิธีการใส่ง่ายๆครับผมเนาะ เปิดหนีไว้พี่น้อง ไปเดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปกันครับผม นี่ละเขาเลือกหมองใส่เอาครับผม ใส่นี่เลย นี่ครับกดขวดน้ำขึ้นมาสิเขาสมัครขึ้นมาครับผม ให้ดากโผล่พ้นน้ำสิคือเก่าครับ น้ำมันหนุนไว้ ให้เขาลอยน้ำน้ำในความครับหาฝนตกมายามคืนอีก น้ำก็ไหลลงมาเรื่อยๆครับผมพี่น้องน้ำก็ขึ้นอยู่ ดึกๆพุ่นละครับยังสิลง เบิ่งช่องทางเขาครับผม มีหญ้ามีหยังปิดบ่ เปิด เขาจักหน่อยครับ นี่ครับเข้ากับสัมผัสเอาใส่จุดสัมผัสเอาพี่น้องง่ายๆ ใส่รันเขาครับผม ผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับผมเนาะมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกลิ้นมา น้อยๆครับผมเพิ่งแต่ตกลิ้นมาครับผมกับเบิ่งฟ้าเบิ่งหยังก็เป็นตะตกอยู่แล้วครับมื้อนี้เนาะ เบิ่งพยากรณ์อากาศแล้วก็ว่ามีฝนอยู่ครับเนาะแต่ก็สิบ่แฮงปานใดสิเป็นฝนลิ้นน่ะ อุ้ย ครับผมก็มายามบางร้านคือเก่าล่ะพี่น้อง ใส่ร้านไว้ครับผมเมื่อวานฝนตกน้ำขึ้นใส่เงียหัวบ่หอยไว้เด้อพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งว่าสิเข้าบ่ครับผมไปพี่น้องไปลุ้นไปยามนำกันครับผม ปลาแล่นลงครับ อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง ปลาสวบอีแท้เหี่ยวหัวบ่หอยครับผมมื้อนี้ มีหยังเข้าให้เฮาบ่ เบาแท้ อู้ เข้าอยู่พี่น้อง เข้าครับผม อื้อหลังแรกหัวบ่หอยหัวบ่หอยมาแล้วครับผม โตนึงเนาะอาจจะบ่ใหญ่ปานใดครับผมเนาะกลึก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 เลยครับผม ฝนตกสิมันก็ต้องเข้าดีอยู่แล้วไปพี่น้องก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆครับผมมื้อนี้ก็มายามบางร้านครับผม เหยื่อที่ใส่กับเป็นเหยื่อบักหอยครับผมเมื่อวานว่าสิเอาใส่เดือนแล้วเด้อพี่น้อง ก็ตามสูตรคำแนะนำครับผมก็เลยมาลองมึงว่า สิได้จักโตเด้อพี่น้องมื้อนี้เหยื่อบักหอยเฮา หอยเชอรี่ครับผสมไข่บ่ฮู้ว่าผมเฮ็ดถูกสูตรบ่ แต่ว่าธรรมดามันก็เข้าแล้วนะหัวบักหอยครับผมแต่ว่ามันต้องจักสองมื้อนะผมเนาะต้องหมักเหยื่อไว้เดี๋ยวมาเบิ่งครับผมว่าสิเข้าบ่อู้สองตัว สองตัวแล้วตัวบ่ใหญ่ครับผม <laughs> บักหอย <laughs> สองตัวตัวบ่ใหญ่พี่น้อง นะ ตัวกำลังออมแล้วครับ อืม ใส่ถุงเลย ดินดีเป็นอย่างนี้ครับมีหน่อยโอเค ไปผม ความตัวเดียว จับเนี่ย ปุ๊บ พี่น้อง สองตัวตัวไม่ยังครับผมเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม มาพี่น้องครับผมมาลุ้น หลังนี้บ้างครับผม คือบ่เนาะ เหยื่อหอยเรา คือบ่โอ้มาแล้วครับผมตึกตักตึกตักตึกตัก ตัวหน้าตัวบ่เงี้ยครับผมเนาะ น่าจะตัวรุ่นๆครับผมเนี่ยเห็นหน้าหางออกมาแล้วพี่น้อง น่าจะตัวรุ่นๆครับผม เอาไปนี่ก่อน เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม น่าจะตัวรุ่นๆ หัวบอกหอย ถ้ามันดีก็ใส่เดือนแล้วน้ำขึ้นจังสี่พี่น้องผมว่า ใส่เดือนดีที่สุดครับ ใส่เดือนผสมดินเหนียวเนาะน้ำสีขึ้นๆนี่ เหยื่อหอยนี่มันต้องหมักครับผม ใส่แช่ไว้สองมือน้ำปกติเนาะ เหยื่อหอย นี่ ลองครับแนะนำครับผมพี่น้อง อันนี้ล่ะ เหยื่อคืออย่างครับผม ตายบ่ครับ คือบ่ดินบ่อย่างแท้ ตายคือว่าตายบักคือหรือบ่ครับผม ยัดบังแล้วครับผมเนาะ ยัดบังยัดบังยัดบัง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเทข้างบนครับผม ครับผมพี่น้องเข้ามาอีกสองบังครับผมเนาะ เข้ามาสองบังเดี๋ยวมาเทบังนี้ก่อนหาจะตัวน้อยครับผมเนาะ หนึ่งเบิ้งนานโอ้สองตัว อ๋อสองตัวอีหลีเนี่ยใส่ไปคือเก่าครับผม เดี๋ยวยังไงจะเสียเงี้ยมาเปลี่ยนไหม สองตัวตัวน้อยๆ เดี๋ยว ตัวซ้ำไอ้บังแรกครับผม เหยื่อหอยเรา มันต้องมาร์กไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันเอ็นมีกินก่อนหอยเกิดเขาดีอยู่ครับถ้าหมักไว้มันจะดีกว่านี้ครับผมว่า แต่ว่าใส่เดือนใส่เดือนเท่านี้สามารถใส่ได้เลยพี่น้อง ผสมดินนี่ใส่ได้ปุ๊บเลยใส่เดือน น้ำขึ้นขึ้นทั้งสี่ครับผมคักคือกัน อันนี้ลองตามคำแนะนำครับผมเนาะบางบางนี่นะตรงนี้พี่น้องโอ้ คุลุยคุลุยคุลุยพี่น้อง โอ้ ตายบ่ครับ ตายบ่ เกือบตาย โอ้พี่น้อง ออกไงแล้วครับ <laughs> ตายพี่น้อง โอ้ แม่นบ่ ตายอีหลีวายยุ่งคือบ่ดินบ่หยาวผมเนาะ หน้ามันกับพ่นนี่นะตัวมันใหญ่ครับผม เนี่ยกำลังสิใจขาดตายครับผม กินเหยื่อหลายบ่ หึ กินเหยื่อหลายบ่ พี่น้อง อ้วนตึกเลยครับผม อู้ ตาย <laughs> ตายอีหลีบักใหญ่ครับผม เดี๋ยวสิไปชั่งเบิ่งว่าตัวนี้จักกิโลพี่น้อง ตายอื้อ ครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันเฮามื้อนี้พี่น้องได้ปลาไหลมาห้าโตวนับเป็นโตครับผมตัวน้อยๆสองโตตัวใหญ่ตัวหนึ่ง เหยี่ยวบักหอยครับผมก็เข้าบ่ดีปานใดเนาะต้องใช้เวลาจักสองมื้อครับผมจั่งสิเข้าดีให้มันออกกินก่อนครับผมเดี๋ยวมาชั่งเบิ่งว่าหนักจักโลมื้อนี้พี่น้อง โอ้ได้โลหนึ่ง <laughs> ได้โลหนึ่งอยู่ตัวนี่ โลหนึ่งอยู่พี่น้องเห็นว่าก็ได้เนาะได้นำตัวใหญ่แล้วครับผมใหญ่แฮง ฮอดโลบ่บ่ฮอดแล้ว อ่ะประมาณเก้าขีดครับผม เก้าขีดได้เนาะ ปลาไหลเฮามื้อนี้พี่น้อง ตัวใหญ่แฮงครับผมเนาะเดี๋ยวสิมาเทให้เบิ่งครับผมว่า ตัวใหญ่ปานใดตัวนี้ตัวมันตาย ตายคอหล่อเสียดายแฮงครับผม ว่าสิต้มเป็ดโตสดๆตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่สิ วันนี้เป็นเหยื่อหอยอ่าเทเบิ่งพี่น้อง ปลาไหลเฮา หมานคือเก่าล่ะครับบ่ได้หลายแต่ก็พอได้อยู่ได้กินก็ถือว่าโอเคแล้วผมหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง เออ อะไรตัวใหญ่มากก็ถือว่าคักแล้วล่ะครับผม ตัวใหญ่ตัวหนึ่งพี่น้องอื้อ ใหญ่แฮงตัวนี้พี่น้อง <laughs> บักใหญ่เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวผมสั่งเบิ่งตัวเดียวไม่สิหนักหนักปานใดเนาะครับผมเนาะ <coughs> โอ้เป็นสิเป็นหวัดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะลองสั่งเบิ่งตัวเดียวด้วยครับ ว่ามันสิหนัก หนักปานใด ตัวเดียวนี่ขอดลงเลยนี่ ตัวเดียวนี่จะขีด ตัวเดียวหกขีดพี่น้อง <laughs> ตัวเดียวครับผมหกขีด นี่ครับผม หกขีดนะตัวเดียวถือว่าใส่ได้โอ้ เครื่องโลอยู่ตัวใหญ่แห้งครับผม ออด แล้วก็ตัวน้อยมา ตัวน้อยมา สี่ตัวตัวน้อยนี่โดยปล่อยครับผม นี่ก็ถือว่าใส่ได้อยู่ยังไว้ได้อยู่ผม นี่น้อยๆสิปล่อยคันได้รุ่นนี้มันคักปัญญาแล้วครับพี่น้อง เสียดายตายครับผมเพิ่งตายไม่ไหม ตายยังใสอยู่ครับผมเนาะเดี๋ยวสิคั่วไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง กะนี้ครับผมผลงานเหยื่อหัวบักหอยครับผมนี่หัวบักหอยผสมไข่นะครับผมเนาะ ก็ถือว่ายังมีความหมานคือเก่าครับผมเนาะอาจจะบ่ได้หลายครับผมมันอาจจะต้องใช้เวลาจักหน่อยครับผมเนาะหัวบักหอยให้มักให้มันออกกินครับผมเนาะเมื่อวานผมทุบแล้วก็ไปใส่เลย แต่ว่าถ้าน้ำขึ้นดีๆก็ต้องเป็นใส่เดือนนะพี่น้องใส่เดือนดีที่สุดครับผมเนาะไปพี่น้องวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม